สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขสุขคนนะคะทักทายกันในช่วงสายๆมื่อนี้ สายๆของวันที่เท่าใดล่ะวันที่เจ็ดบ่มื่อนี้หกคือเจ็ดพี่น้อง พี่บงก็งงคือกันดิ ขึ้นมากะ ตื่นสายนะคะมื่อนี้ลุกขึ้นมาจากห้องกะอู้เกือบเจ็ดแปดโมง มานั่งกินกาแฟกาแฟ หอมกรุ่นกับกาแฟในตอนเช้า แล้วก็นั่งแพ็คของทุกคน นั่งแพ็คของใส่กล่องใส่หยังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ไปทำน้ำพริกนะคะมันนี้เฮ็ดน้ำพริกปลาทู ทำน้ำพริกปลาทูเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวแรงๆบายๆเนี่ยกะพอดีจะไปส่งเอาของเนี่ยไปส่งกับแฟต กิน วิตามินซีก่อน กาแฟเสร็จแล้วก็วิตามินซีตามด้วย มันละหนึ่งแก้ว ก็จะแพ็คของเลยล่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณสำหรับ ลูกค้า เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ที่ อุปการะคุณทั้งหลาย ที่อุดหนุน น้ำพริกอุดหนุนสินค้าของยายบนเนาะจ้ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วย ยายบนอีกทางหนึ่ง ดีใจอยู่ทุกคนดีใจยายบนดีใจอยู่สำหรับ สำหรับน้ำใจสำหรับ ทุกๆคนที่ ให้ความเมตตาปราณียายบนนั่นแหละพี่น้อง เหตุงานโยงสิละงอกๆโยงสิละพี่น้องเอ้ยแต่ละมือก็ได้ นั่นแหละเราถึงจะ พักผ่อนแล้วก็ไปชาร์จแบตให้ตัวเองซะหน่อย วันนี้วันที่ตัวใดหรือมือบ่ใดเด้เออ ทำงานจนลืมจนลืมวันไม่ได้นะ พอยีบนแท่นไว้ว่า เฮ็ดของไว้เร็ว เฮ็ดของไว้มีทรงมีอย่างเร็วยายบนก็จะ อ่าเดินทางไปรีแลกซ์พักผ่อนสักหน่อยนะพี่น้อง พักผ่อนใส่ไปตี จะไปภูเก็ตจะไปป่าตองบ้านหลังที่สองในอดีตทุกคน เป็นอย่างจังว่า ป่าตองภูเก็ตเป็นบ้านหลังที่สองมาตี แต่ยายบนเคยเหตุงานเหตุการณ์อยู่ปุ่นเนาะ ได้รู้จักกับฝรั่งได้เข้ามาเดินสายฝอตรงนี้ก่อนย้อนไปเหตุงานอยู่ภูเก็ตนั่นแหละ ก็บ่แม่นว่าไปได้อยู่บาร์อยู่หยังเด้พี่น้อง ยายบนบ่ได้เก่ง ยายบนบ่ได้เก่งปานนั้นก็เลย ได้ไปทำงาน เป็น พนักงานทำความสะอาดโรงแรมพี่น้องเอ้ย ก็จังได้ไปอยู่ ป่าตองภูเก็ตสี่ปีห้าปี ก็เลยรู้จักเพื่อนจักฝูงรู้จักบ่อนหันบ่อนนี่ ไปทำมาหากินเนาะก็ไปมีพ่อใหญ่ อยู่ เป็นคนประเทศอังกฤษแล้วก็เกษียณแล้วเฒ่าแล้วแล้วก็มาอยู่เมืองไทยแล้วก็มักเมืองไทย แล้วก็มาทำงานเป็นพาร์ทไทม์เป็น พนักงาน พาร์ทไทม์ขายของขายห้องขายห้องนั่นละให้กับ โรงแรมป่าตองเบล ก็เลยได้รู้จักกับเล่าก็เลยได้ อยู่ได้กินกับเล่าสุดท้ายเล่าก็มาตายหิจากค่ะล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมก็เลยได้ชีวิตหักเห บัดนี้ก็ มีโอกาสก็จะได้ไป พักผ่อนรีแลกซ์จากของโต้บัดนี้ วันที่เก้าที่สิบนี่แหละเดี๋ยวผมจะลงไป โอ้ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้หลับได้นอนนี่เด้พี่น้องนอนบ่อิ่ม บ่มีแห้ง ไอก็ยังบ่หายดีดอก ไอก็ยังบ่หายดีอยู่ แต่ก็ต้องทำเนาะงานก็ได้ เฮ็ดน้ำพริกแล้วมื้อนี้ เฮ็ดน้ำพริกแล้วก็ตอนบ่ายๆก็สิ สามสี่โมงก็จังสิออกไปส่งของหั่นล่ะพี่น้อง งานศพญาติก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่บ่ทันได้เผาอยู่เผามื้ออื่น เมื่อคืนนี้บุญก็ไปสวดอภิธรรมก็เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมกับเพิ่น มื้อแลงมื้ออีกมื้อแลงสวดอีกมื้อนึงมื้ออื่นก็จังสิเผา พอดีงานศพญาติแล้วก็ ก็จะได้ไป พักผ่อนนั่นแหละพี่น้อง ได้ไปพักผ่อน ไอเดียนี้เกิดขึ้น จากการแนะนำของ พ่อใหญ่นะคะ ว่าอยู่ต้องไปพักผ่อนสมองพักผ่อนร่างกาย สักก่อนนั่นล่ะเพราะว่าตอนนี้อยู่กะอืม มันผ่านเรื่องร้ายๆมา ผ่านเรื่องร้ายๆมา จิตใจย่ำแย่ร่างกายก็ไม่ไหวเพราะเฮาก็บ่ค่อยสบายอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง เราก็เลยเห็นสภาพยายบนเราก็เลยอยากให้ไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนไปผ่อนคลายจักหน่อยแล้วว่า อยู่สิมาหมกมุ่นเฮ็ดแต่งานแล้วก็คิดอยู่นี่บ่ได้แล้วว่า แต่ว่าโอเคละล่ะนะ ตอนนี้ยายบลก็ support หัวใจ take care หัวใจร่างกายตัวเองดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคนไม่มีอะไรแล้วไม่มีเยื่อใยแล้วนะคะ บ่มีเยื่อใยแล้ว เพราะว่าไอ้บนกับพ่อใหญ่ไหมนี่ก็คือแบบคุยกันเข้าใจลงตัว คุยกันเข้าใจลงตัวแล้วนะคะยังแต่สิ รอวันบิน มาเจอกันเท่านั้นเอง ก็คาดว่าคงไม่นานแต่ว่ากะ ยายบลก็บ่อยากรอหลายเพราะว่ามันค่อยมีคน มันมีคนค่อยที่จะ ซ้ำเติมแล้วก็ เหมือนกับว่าเราพูดอะไรไป มันก็ไปขัดหูเขา มันก็ไปแบบว่ามันไปขัด มันไปขัดหูเขานะพี่น้อง ไปขัดหูเขา ว่าเขาโม้ว่าเขาคุยเกินไปอย่างสินะ โม้ไปไหมคุยไปไหมหลงตัวเองไปไหมอย่างสินะ เดี๋ยวมันก็เลยว่าโอ๊ย ไม่อยากเว้าหลายเป็นไหนดอก แต่บางคนผู้เขาหวังดีกับเฮาเนาะ ผู้เขาอยากเห็นความสำเร็จอยากเห็นความ สมหวังของเฮาเขาเจ้าก็อวยพรให้เขาเจ้าก็แนะนำจังสันจังซี่ บางคนก็อยากเห็นหน้าเห็นตาอยากรู้ว่าเราหน้าตาเป็นจังใดเป็นคนประเทศใดอายุเท่าใด โชว์ได้บ่ก็ได้สิเปิดเผย มันเปิดเผยก็มันเปิดเผยมันก็เปิดเผยได้ดอกพี่น้องแต่ว่าถ้าเปิดเผยไปแล้ว หามันบ่เป็นไปตามเป้าหรือว่ามันบ่เป็นตามที่ ตามที่แผนไว้ก็จะโดนโดนทัวร์ลงอีกคือเก่ายับ ยายบนโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะพี่น้อง โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง แล้วประสบการณ์เขาก็มีแล้วตอนนี้นะคะ มีทุกอย่างเราเห็นสมเขาเห็นสมควรแนวใดเขาก็เฮ็ดไป เออ บางคนก็ว่าเฮ็ดไปโหลดยายเป็นยังไงก็สร้างถอชีวิตยายหรอกจะพลาดหรือสมหวังจะพลาดหวังหรือสมหวังมันก็ชีวิตยายเขาบ่ได้มาหาให้ยายกินเด้อคนที่ว่าให้ยายบ่ได้มาหาให้ยายกินเด้อ ก็แม่นนะคะก็บ่ได้มาหาให้กินแต่ว่า เราก็ไม่อยาก เราก็ไม่อยากโดน โดนว่าโดนด่าโดยที่เฮากะเป็นชีวิตของเราเองแหละแต่เขาก็เข้ามา วุ่นวายก้าวก่ายอยากมาด่าอยากมาว่าอยากมาโน่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้อง ก็ถ้ามันชั่วอีหลี เกินห้าสิบขึ้นไป เราก็จังค่อยอืมจังค่อยว่าแม่นบ่พี่น้อง แต่คิดว่านะ แต่คิดว่านะคนนี้ คนนี้ ยายบนก็ อยู่กับเพิ่นมาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่บ่แม่นว่าอยู่อยู่นี่บ่แม่นว่าอยู่ อยู่นำกันเด้บ่แม่นย้อนนำกันอยู่นำกันสัมผัสกันเด้ อยู่ด้วยกันใน ในอ่าการติดต่อในการคุยในการ เคลียร์ในการปรับทุกข์น่ะแหมพี่น้อง สี่ปีสิเข้าสี่ปีนี่ล่ะ อันนี้อย่าพ้นนะพี่น้องอย่าสงสัยเด้อนี่เด้อ ยายบลรู้สึกว่ามัน แสบแสบแซ่สมองสองมือสามมือแซ่บ่หายเลย แซ่เนี่ยคือหยังแซ่แซ่แสบสมองนี่แหละไซนัส ไซนัสมันอักเสบอากาศมันแปรปรวน อากาศแปรปรวนพี่น้องทึ่งลมทึ่งเหมือนกับ คือสิมีฝนหรือจังไหนก็บ่รู้อากาศบ่ดีเลย อากาศบ่ดี หลายคนอยากเห็นหลายคนหลายคนอยากโอ้ เป็นอยู่ประเทศใดยายอืมเป็นอยู่ประเทศใด อยู่บ่ไกลบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยอยู่โซนโซนเดียวกันกับพุ่นละ ติดติดเยอรมันพุ่นละ บางคนก็ว่า บางคนก็ทายมาเนาะ เออไม่ออสเตรียก็เยอรมันแน่เลย <laughs> บ่แม่นทั้งสองอันนั่นแหละพี่น้องไม่ใช่ทั้งสองอันนั่นแหละ แล้วอืมยายบนยายบนแปะแปะอันนี้ไว้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อยายบนจะแปะ เขาหน้า เขาหน้าหน้าตาของแกให้ดู ก็ นั่นแหละรูปร่างหน้าตาเราเป็นอย่างสั่นแหละเพียงแต่ยายบนทำทำเป็นอวตารรูปอวตารเฉยๆนะคะอวตารที่คล้ายคลึงมากนะคะกับกับรูปเฮาเลยแหละเพียงแต่สแกนอวตารให้มันเป็นสีดำเท่านั้นเองนะคะ อ่ารูปร่างหน้าตาแกเป็นอย่างนั้นเลยนะคะคนเป็นอย่างสั่นลักษณะคนเป็นอย่างสั่นนะคะอายุเราก็แค่หกสิบ อายุเราหกสิบสี่ปีนะคะหกสิบสี่ปี แล้วสิเฮ็ดงานอีกสองปีครึ่งก็คือเกษียณแผนร่วมกันก็คือ อ่า เราบ่มักอากาศหนาวนะไม่ชอบอากาศหนาวก็เลยถ้าเกษียณแล้ว ก็อยากมาอยู่ไทยนะคะอยากมาอยู่ไทย ถ้ามาอยู่ได้ ก็สิเป็นเออก็สิเป็นบุญยายบนอยู่ถ้าเพิ่นอยู่ได้นะแต่ว่าถ้าอยู่บ่ได้ ก็ไปไปมาๆนี่คือเราเรานั่นเองคือเราเพนของเราเองนะจะขายฝันหรือบ่ขายฝันยังแต่ก็สร้างต่อก็สู้ไปพี่น้องก็เบิ่งไป เขาก็ณตอนนี้บอกเลยว่าหัวหัวใจยายบนมันด้านแล้ว ตายด้านแล้วนะคะใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปแค่นั้นจบเพราะว่า มันเป็นเขาเอ่นว่าอย่างไรมันมันมันมีบทเรียนแล้วเนาะมันมีประสบการณ์มันมีบทเรียนแล้วในการที่ เราแพลนอะไรคู่กันร่วมกันแล้ว เฮาน่ะคิดว่าจริงจังจริงใจแหละแต่เขาบ่ได้จริงจังจริงใจกับเฮา เฮาก็เลยพลาด พลาดโดยที่ว่าเราแก้ตัวอะไรไม่ได้เลยแก้ตัวอย่างบ่ได้เลยต้องยอมรับกับ กับสภาพตรงนั้น เหตุการณ์ตรงนั้น แล้วอันนี้อ่ะถ้าแพ้นไว้แบบนี้ถ้าเขาไม่ขายฝัน มันก็โอเคแต่ถ้าเขาขายฝันก็ไม่เป็นไรถือว่า เรามีประสบการณ์ชิวๆ ตอนนี้หัวใจยายบลตายด้านแล้วนะคะทุกคน ตายด้านแล้ว อะไรก็ได้อิหยังจะเกิดก็ให้มันเกิด ไม่ลองไม่รู้บางคนมาเจ้าบ่เข็ดดิยาย เจ้าบ่เข็ดดิเจ้าเล่นกับความเจ็บปวด ต่อไปยายบลจะไม่เจ็บปวดแล้วนะคะ ให้กูเอาบ่ให้กูบ่เอา ใช่กูเอาไม่ใช่กูไม่เอา จบแค่นั้นแหละ แต่ถามมาแล้ว เราโอเคเราจริงจังบ่ คำบอกของคนพี่น้อง คำบอกของคนน่ะ เออเวลาบอกมันก็จริงจังแหละแต่ว่ามันจะใช่บ่ใช่เขาบ่สามารถจะดูได้ หน้าตาคนเราเราดูได้นะ แต่จิตใจมันมันดูไม่ได้มัน มันมันยากแท้ที่จะยังถึงความคิดของเขานะแม่ เนาะพี่น้อง ก็เลย อืมอะไรจะเกิดก็เกิด อะไรจะใช่ก็ใช่ ก็ตามนั้น เอาล่ะ ทุกมื้อก็คุยกัน ก็เหมือนกันกับช่วงที่ยายบลกับพ่อใหญ่คุยกันนั่นแหละ ว่างยามใดก็โทรว่างยามใดก็โทร ฉันไปหันไปนี่รายงานเบิดพี่น้อง รายงานเบิด สิ่งที่เราห่วงตอนนี้พ่อใหญ่นี่เป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงรักครอบครัว รักเพื่อนรักฝูงรักครอบครัวครอบครัวก็คือลูกหลานเรา คือลูกหลานเราเรามีลูกสองคนเนาะ มีลูกสองคนบัดนี้ ลูกเราอ่ะคนหนึ่งอ่ะ ไปได้ผัวอยู่ประเทศ ดูไบ อยู่เมืองอาบูดาบี แล้วคนหนึ่งก็อยู่ นำเล่านี่แหละประเทศเดียวกันอยู่ไอ้โซนเดียวกันกับเรานี่แหละเราก็อยู่ฟาร์มมีฟาร์มมีบ้านมีฟาร์มม้า แต่เราอ่ะพ่อใหญ่น่ะเรามาอยู่อพาร์ตเมนต์ เฮ็ดงาน ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปเฮ็ดงานของเรา งานของเราก็คือ เป็นผู้จัดการ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทขายอะไหล่รถยนต์ แล้วก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วพี่น้อง ก็ถึงเวลาที่เกษียณแล้วก็เหลืออยู่แค่สองปีครึ่ง บ่ต่อดอกแล้วว่าบ่ต่อเพราะว่า เราก็อยากใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายให้มีความสุข แล้วก็ เราบ่มักอากาศหนาวเฒ่ามาแล้วก็มีปัญหาเราก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่บ้างเหมือนกัน เรามีปัญหาเกี่ยวกับอ่า ลิ่มเลือดในสมอง อืมก็ต้องกินยาต้องรักษาอยู่ เราเวลาอากาศหนาวอย่างซี่เราก็ เหมือนกับว่ามันเป็นอุปสรรค อืมอุปสรรคกับการใช้ชีวิตในช่วงหน้าหนาวเราก็เลยอยาก อยากมาอยู่ไทย ก็ลอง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 เบิ่งเนาะพี่น้องลองลองเบิ่ง แต่เราก็ว่าบ่บ่แม่นว่าสิมาอยู่แบบถาวรเด้ก็ต้องไปไปมาๆก่อนเพราะว่าเราก็บอกว่า อ่าฉัน ฉันคงคิดถึง คิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงญาติ เรา take care พี่น้องเราดีเด้ พี่พี่ชายเราเนี่ยมีอยู่นำกันหกคน มีนำกันมีผู้ชายนำกันอยู่หกคนตอนนี้พี่ชายอีกคนหนึ่งเลาป่วยตอนนี้ ป่วยก็เป็นโรคมะเร็งนั่นล่ะก็จักสิมีชีวิตอยู่ได้อีกโดนบ่ อืมเราก็ว่า เราก็ห่วงอยู่เราก็ว่าพี่ชายเราก็ ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่อีกได้นานแค่ไหนหมอเขาก็บอกอันนั้นแล้ว ก็แต่ก็ต้องไปไปหาหมอตามนัด พี่สาวเราคนหนึ่งกับเป็นมะเร็งตายคือกัน อืมพี่สาวเราคนหนึ่งก็เป็นมะเร็งตายพี่สาวเรามีอยู่สี่คน ตายไปเร็วคนหนึ่งเหลือสาม แล้วก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ เราเป็นครอบครัวที่ใหญ่ แล้วเราก็เลิกกับเมียก็ด้วยสาเหตุอย่างนั้นคือเขาก็บ่ไปถามดอก เลิกกับเมียที่มีลูกนำกัน แล้วเราก็มาแต่งแล้วก็มาก็บ่รู้ว่าแต่งบ่แต่งก็ไม่มีมามีผู้หญิง มามีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่ที่ทิ้งเราไป เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว นี่แหละแล้วก็ผิดหวังจากคนจากจากรักครั้งที่สองเนี่ยจากผู้หญิงคนล่าสุดเนี่ย คือเราก็ เจ็บปวดมากคือกันโดนทิ้งเนี่ยคนนี้เราเราว่าเราโดนทิ้ง นั่นแหละก็เลยอ่ะ หันหันหน้ามาคุยกัน เนื่องด้วย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ชีวิตคล้ายกัน บ่มักอากาศหนาวมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เออแล้วก็ อ่าโดน โดนหักอกโดน โดนถูกกระทำ <laughs> เป็นผู้ถูกกระทำ ก็เลยให้กำลังใจกันให้กำลังใจกัน นู่นนี่นั่นไปไปมาไปไปมามาก็เลย ไปไปมามาก็เลยโอเค เปิดใจคุยกัน แผนร่วมกัน นะ ตามนั้นเลยนั่นแหละเดี๋ยวยายบลจะ ยายบลจะเอารูปขึ้นไว้ให้เบิ่งที่หน้าโปรไฟล์นะ นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยายบลเฮ็ดงานก่อนพี่น้องมื้อนี้มาเว้าหน่อยๆแค่นี้แหละ สิรีบเฮ็ดกล่องแล้วก็สิสิรีบอ่าอ่าแพ็คของลงกล่องแล้วก็จะไปเฮ็ดน้ำพริกนะคะทุกคนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากมายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า